ญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องหน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้
วันนี้น้าแต่จะมาถามตาชาญนะว่าเอ่อรู้สึกรู้สึกยังไงเย็นนี้ ลูกๆหลานๆเขาจะจัดงานอ่า
อะไรให้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
วันคล้ายวันเกิด
อ่าเขาเรียกว่าจะจัดงานวันเกิด
เนี่ยไปเท่ามีเชิง
อ่า
กันมีเชิงเรา
เพราะว่ายังบ่เบาแล้วกันอย่างนี้เออเอาอ้าวท่อ
โอ้โหถามซ้ำนี่
ว่าถามซ้ำนี่ มีโมโห
ว่าโจ๊ก
อ้อ
ปะโท
ถ้าอยู่ในหนังจีนมังกรหยกเขาเรียกฝ่ามือพยุไร
ค่ะ ใช่
เออ
ปาด
เออ รู้สึกยังไง
ก็ดีใจลูกหลานจะลูกหลานจะ
มองกล้องหน่อยพ่อ
เอ่อลูกหลานจะจะเลี้ยงวันเกิดพ่อใช่ไหม
สั่งเลย
จัด
เอ่อจัดงานอะไร
เออ
วันคล้ายวันเกิด
ขายวันเกิด
อืม
อ่า
เออ
ไป
จะซื้ออะไรเค้ก
เอาก็วันนี้ก็กินไปแล้วเหรอ กินเค้กไปแล้ว
อ้าว
วันนี้มีหนึ่งก้อน
เป่าไปแล้ว
โอ้
โอ้แมลงมีอีก หรือเปล่า
ก็ยังก็ไม่รู้เนี่ย
เออ อันนี้
ก็ยังไม่รู้
เอ่อแสดงว่าตื่นเต้นในตัวที่ไม่รู้นี่ใช่ไหมตื่นเต้นอยู่เนี่ย
ไม่ตื่นเต้นดูชุดก่อน
ก็
ตื่นเต้นจะไม่รู้จังเลย ไม่รู้จังเลยนี่
อ่า
แต่วันนี้พ่อหล่อมากนะ
ก็รู้เออ
พ่อหล่อมากๆ
โอ้ยยองยองโอ้ยบ่ได้เด้อนี่
อืม
ตาชาญหล่อมากๆนะวันนี้
อ่า อ่า
ทาแป้งแต่งตัวรอแต่วัน
ตั้งแต่อัตชันตาชันนี่ตั้งแต่
อย่าไปสนใจเลยพ่อยุงเอามาก่อน
ตั้งแต่เป็นบ่าวมานี่
ก็ไปหา
อ่า
ก็ไปหาหลานโอมมา ก็ไปคุยกับหลานโอมไปเล่นกับหลานโอมดู
เออ อืม
ก็ ดูหนังญี่ปุ่น
อืม
ก็คุยกับหลานโอมมา
อืม
ก็เขาก็แซวว่าตาชาญทำไมแต่งตัว พ่อดำนาใกล้จะเสร็จแล้ว
เออ
ก็เหลือแปลงเดียว
อืม
มึง
ก็ขอ
ใคร
ต้องการ
หล่อบ้าง
ใครเซลใครเซล
โอ้ก็
มึงต้องการไหม
ก็ลูกหลาน YouTube นั่นแหละ
อ๋อ
เออ
นี่ตาชานมี
พ่อ
มี
เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อน
เออ
พ่อวันคล้ายวันเกิดนี้ วันนี้พ่ออายุกี่ปี กี่ขวบแล้ว วันนี้
กี่ขวบเด็กหน่อยอนุบาลสอง
หกสิบแปด
หกสิบแปดขวบ
นะ อย่างน้อยๆวันนี้คำถามนี้ตาชานก็ยิ้มได้ นี่ไง
เออ
พ่อก็ยิ้มแล้ว ยิ้มได้ในทุกคำถามก็ก็มีความสุขแล้วสำหรับลูก
หก ก็ก็ก็หกก็หกสิบแปดปีเนาะก็
ก็หกสิบแปดขวบนะหกสิบแปดขวบ
เออ
อืม
เต็ม
ยี่สิบแปดมั้ง
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
โอ้
อืม
ยายจำได้
วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายน
เออ
ตาตายายจำได้ว่ายี่สิบแปดเองไม่น่าล่ะตาถึงหล่อ
บ่ได้บ่ได้หลักฐานมันมีอยู่ผมงอกแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
เขาเรียกว่าไฮไลท์ไฮไลท์มัน
ไม่เกี่ยวกับ
ไม่ใช่
มันมัน
ผมนะ
เพราะตอมันต่อย
ไฮไลท์ เออไฮไลท์
อืมไม่เกี่ยวกับผมนะ
นี่นี่มีตั้งแต่เป็นบ่าวมานี่ฮอดเฒ่าปานนี้มีคนจัดงานวันเกิดให้บ่
โอ้ย
ฮะ
กะบ่มีอะเนาะ
เอาผู้สาวเจ้าบ่จัดงานวันเกิดให้ติ
ใช่ผู้สาวใช่
บ่มีติ
บ่มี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 ผู้สาว
ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต
ใช่
อื
อ๋อครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
ม
ในชีวิตของตาชาญนะ
แหละ
อืมอืม
ที่เขาทำเค้กทำเค้กให้นะ
อืมแสดงว่า
เห็นเห็นเค้กแล้วก็ตาชานว่า
มันเป็นจั่งซี้ อืม รู้สึกรู้สึกแปลกไหม
อ๋อ แปลกตั้งแต่ได้ยินเสียงแตบตับแตบตับ
อืม
เพราะเราจน
ตาชาญก็งวกหน้างวกหลัง
จนคืบคลานมาคืบคลานมา
บางคนเนี่ย
จนเท่าทุกวันนี้
บางคนนี่อ่านาแตเคยเคยมีเพื่อนมีเพื่อนไป อันอีสมอันบ้านกุมห้องเออไปงานวันเกิดเฮ้องานวันเกิดต้องเอาหยังไปงานวันเกิดหมู่วะย่างไปซื้อก็บ่ได้เอ่อผู้ใดบ่บอกว่าซื้อขนมไปห้าบาท
ต้อง ต้องมีของขวของขวัญนะ
ของขวัญเราบ่รู้จัก
ของขวัญของขวัญวันเกิด
เราไม่รู้จักว่ามางานวันเกิดต้องมีของขวัญไง ทีนี้นาแตเขาเอาตำบักหุ่งมาได้ใส่ผ้าใส่ไอ้ใส่ผ้าม่านบ่เออภาษาเด็กน้อยภาษาเด็กน้อยบัดนี้
ภาษาเด็กน้อยเนาะ
เขาร้อง Happy Birthday นาแตนึกว่าเขาจะร้องเพลงชาตินะ
ก็เด็กน้อยเนาะ
เด็กน้อยบ่รู้จักว่า Happy Birthday มันคืออะไร
เด็กน้อย เด็กน้อยบ้านนอก
อืม สงสัยตาชาญก็จะประมาณนั้นแหละเป่าเทียนเป่าเทียนเป่าหยังวะ
เอาเมื่อตะกี้ก็เดินเดินเข้าไปในรั้ว เข้าไปในบ้านเขานะน้องโอมนะเขาได้เพิ่งเข้าไปเขาร้องเพลง Happy Birth ตาก็หัวเราะอะไร Happy Birth
Happy Birthday
นั่นแหละ
Happy Happy Birthday เดี๋ยวบ่ลำสิโลด
เข้ามามาตอนนั้น แอนก็แวะอย่าเพิ่งไป ตา เข้ามาหน่อย แวะมาหน่อย
เออ
แวะก็เอา Happy Birth หน่อย
อา
โอ้ก็แสดงว่าเขารู้เขารู้วันเกิดของตาไง
เออ ดีใจไหมที่เขาจัดจัดงานวันเกิดให้นี่ ลูกๆหลานๆจะมาบ้านเนี่ยดีใจไหมเออ
เออก็ดีใจ ก็ดีใจวันนี้ก็ก็ว่าจะไล่สดขอบคุณ FC ที่ไปที่ไปช่วย
เออ อ๋อ
โอ้ยที่ไปช่วยนะ
อืม
ขอบคุณ YouTube ที่ไปช่วย
ติดยากันยุงนะ
เออก็พ่อก็ว่าจะไล่สดคุย
อืม
คือเราไม่
ไลฟ์ไลฟ์สดมันไลฟ์สด
ไม่สามารถไม่สามารถก็พูดก็ยังไม่เป็นไม่ถูกกันแหละ
เนาะ
อืม
เออ ก็ก็ดีแล้วพูดได้ซ้ำนี้นะ
อืม
ก็ดีแล้ว
อืมๆ
นี่
เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่เคยได้ไล่สุดเนาะ
ใช่
ต่อไปเราก็จะไล่สุด
อ๋อ ตอนนี้กำลังตบยุงสดๆเออ
อย่างน้อยๆ วันนี้พ่อก็ยิ้มแล้วหลาย ๆ ครั้งนะคะ
เออแล้วหัวเราะได้
ต่อไปนี้เราก็จะไล่สดตลอด
เย็นนี้ เย็นนี้ก็จะมีการสไปซ์นิดๆหน่อยๆหรือไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้นะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาแสดงความยินดีลูกๆหลานๆก็จะมีมากินข้าว กินปลาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็
ไม่ใช่ปลากินตอนเที่ยงแล้วนะแต่
ตั้งแต่ อืมกินตอนเที่ยงเลยเหรอ
ตอนเที่ยงกินแล้วปลา
อื
นี่กินอย่างอื่นมั่ง
ม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ตาชาญแต่งตัว
โอ้ตอนค่ำมาคือเยอะจังเลยลุง
ดูยายก็ทำความสะอาดบ้านนะครับ ยายก็ทำความสะอาดบ้านเตรียมเขาจะมารับ
นี่
เอ่อ ไม่ใช่มารับสิ
ยาย ยายก็
ถึงแล้วเหรอ
เออ
เตรียมเตรียมตัวรอรับหลานๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ที่จะมาอวยพรวันเกิดให้ตาชาญ
อืม
โอโอมน่ะไม่
อ้าว
โอมไม่ได้มาเด้อโอมบอกพ่อใหญ่แล้ว
โอ้โห คนแรกที่มาอวยพรวันนี้นะคะสำหรับเย็นวัน
โอ้ตั้งแต่
โอมโอมไม่ได้มาเด้
นี้
ตั้งแต่
อ
เดินเว้นมา
นี่ยัง
อ๋
เดี๋ยวเปิดเครื่อง
เดินเว้นบอก
อ
ก่อนเปิดเครื่องไลฟ์สดก่อน
โอ้ย่านแต่เขาญาติเพิ่น
อย่าเพิ่งไล่สดเลยพ่อ
แต่งตัวหล่อมาก
ให้ลูกได้แปดนาทีก่อนนะพ่อ
กี่นาทีแล้วนี่
เพิ่งจะได้หกนาทีเองพ่อ
เหรอ
พ่อจะขึ้นไล่สดแล้วเหรอ
ตั้งนานเนาะไลฟ์สดคุยกับ FC
อ่า
ไล่สดคุยกับไอ้ชิน
หน่อย
อุปกรณ์ในการร่ำเรียนของตาชาญนะครับ มาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เอ่อเราทำคู่มือให้ชัดเจนก็บ่คักใจอีกครับ
นี่
ทำไมทำไม เราบอก
แล้วแล้วก็มี
เราบอก
แกก็มาเขียนอีกนะครับ แกก็มาเขียนหนึ่งสองสามสี่ห้าถามว่า
อ่าแกบอก นี่ว่าสั้น
ถามว่าเขียนอย่างนี้อ่าจำได้ไหมคือคือเขาครับผม
ได้ได้
ได้ได้
ได้จังสี่ได้
อ่ะ ยังสีได้เลย
ได้
อื
แสดงว่าเย็นนี้จะไลฟ์สดนี้จะกดเองเลย
ม
กดเอง
กดเอง
ขึ้นเลยพ่อ
เออ
ถ้าให้นาแต่กดให้เสียสิบบาท
พ่อขึ้นเลย
เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งจะเอาเบิ้ง
มามามาสิตบรัดกันเมื่อวานนี่
เอาเบิ้ง
อืมเอาเบิ่งก็เฮ็ดได้อีหลีแหละ
อ่า เรามาดู เรามาดูว่า
เดี๋ยวรอดูรอดู
ว่าพ่อจะ
รอดูตาชาญจะขี้คุยหรือเปล่า
ร่ำเรียนวิชามาแล้ว
ขนาดถอดโทรศัพท์ออกจากนี้ยังบ่ทันมี
ทำได้ไหม
บ่ต้องถอด
ปัญญาอยู่นี่
บ่ต้องถอด
ถอดให้ยังถอดให้ยัง
บ่ต้องนั่น
ไม่ต้องถอด
เบ
นานขึ้นเลยขึ้นเลย
ยลื่นปืดลื่นปืด
เออ ปืดปืดปืดขึ้นไปเลยถอด
เบ ย
นี่
เอ
โอ้
ยเกน้ำลายพร้อม
บ่บ่ต้องแกะนี่
อ๋อนี่มีคู่มือด้วย
นี่
ไอ้ยกูมือกูมือ
นี่มีคู่มือมีคู่มือ
ไอ้กูมือ
ตั้งชื่อด้วย
นะ
เอาลอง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 
คู่มือ คัมภีร์นี้ท่านได้แต่ใดมา
ลอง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 
คุยกับ FC ตอนเย็น
นั่น
อ่า
น่านเห็นไหมน่ะขึ้นแล้วน่ะ
โอ้โหใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วเอามาขึ้นมันก็บ่ขึ้นแสดงว่ามันขี่คานปะ
ไม่คิดว่า
มันขี่คาน
ต้องไล่ลูกให้พ่อก่อนก่อนพ่อจะไล่สุด
ตาชาญมีคู่มือส่วนตัวนะครับผมในการไลฟ์สด
เออ เอออันนี้จริงนะแต่นะแต่ก็ทำคู่มือให้แต่ว่าบ่คักใจเพิ่น
ต้องเขียนเอง
วิดีโอนี้ไม่ได้ใช้มาเพื่อเด็กอีก
บ่บ่สู่ตัวหนังสือมันปื้ยตัวหนังสือเขาเรียกว่า
เอาผิดแล้วเว้ย
เอาผิดแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตั้งค่าอันนั้นให้มันตั้งค่าให้มันไอ้นั่นหรือยังให้มันมีโฆษณาหรือยัง เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพ่อตั้งเอ่อ
ย่างย่างย่าง
แต่แต่อยากกันยุ่งเท่าใดบ่
ยกเลิกก่อน ยกเลิกก่อน ยกเลิกแล้ว
อ่ะยกเลิกแล้วว้า
ยกเลิกแล้ว เอาไหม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 
ว
เออเออพัดลม
เอาไหมเอาไหม
ไปที่บวก
หน่อยพ่อ
เออ
เครื่องหมาย
เออเดี๋ยวค่อย
รู้แล้วไป
บวก
ไปเอาเองพัดลม
ที่บู
มาลุ้นกันนะครับว่าจะ
ไปที่
ถ่ายทอดสด
อืม
ไลฟ์สดได้ไหม
เออ
เดี๋ยว
แล้วไปที่ตั้งชื่อ
อ่าอันชื่ออ่าพูดพูดพูด
คุยกับ FC ตอนเย็น
อ่า
ฮะผิดแล้ว
อ่ะ
มันมันมัน
คุยกับ CS อะไรยังอ่ะ
มันผิดแล้วเอาไหมเอาไหม
อันนั้นมันนั้นมันปูนตัวนั้นน่ะ
ซีเมนต์ คุยกับซีเมนต์บอก
คุยกับซีเมนต์
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อันนี้บอกปูนตาเสือ
เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะคะ
เอาเอาพูดดีๆพูดดีๆ